ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31 หรือสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน 2ID One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตใน EP ที่ 11 เรื่องราวตัดมาที่หมวดออย เธอกำลังทำการอัดเสียง และพูดถึงคดีที่เธอกำลังสืบอยู่ นั่นก็คือคดีของควีน เรื่องราวมันเกิดขึ้นในวันที่กลุ่มของควีนไปปาร์ตี้กันที่ผับที่มีชื่อว่า One Night Stand และเหตุการณ์ก็ตัดไปในตอนที่เกล เธอมาอยู่ที่คอนโดของทอย แล้วก็ถูกทอยใช้ยาอะไรบางอย่างกับเธอ จนทำให้เธอได้เห็นภาพตรงหน้าเป็นชีวะ หลังจากนั้นเธอก็เข้าไปจูบทอยที่เธอนั้นเข้าใจผิดและเห็นภาพหลอนไปเอง หลังจากนั้นตำรวจก็มาพบว่าควีนนั้นเสียชีวิต ซึ่งหลังจากนั้นทางตำรวจก็ได้มีการสืบพยานหาหลักฐานกันไปเรื่อยๆ จนสืบได้รู้ว่าคนที่เปิดโรงแรมห้องนั้นเป็นชื่อของทอยนั่นเอง สารวัตรจึงบอกว่าเห็นนามสกุลของทอยไหม เขาเป็นหลานของท่านรองเลยนะ ซึ่งมันอาจจะทำให้พวกเรานั้นเดือดร้อนได้ แต่เขาก็สั่งให้ทุกคนไม่ต้องยั้งมือกับคดีนี้ ไม่ว่าจะเป็นลูกท่านหลานเธอแค่ไหน ก็ต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ แล้วก็ให้ทุกคนไปหาข้อมูลมาเพิ่ม หลังจากนั้นหมวดออย เธอก็ได้มาที่โรงพยาบาล ซึ่งเธอก็มาที่ห้องผู้ป่วย แล้วก็มีตำรวจนั้นเฝ้าหน้าห้องถึง2นาย เมื่อเธอเข้ามาในห้อง ก็ได้เจอกับพีนัท เธอต้องการจะพาพีนัทย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลอื่น เพื่อความปลอดภัยของพีนัทเอง เธอบอกกับพีนัทไปว่า เธอได้คุยกับพ่อแม่ของพีนัทแล้ว และเธอก็ไม่อยากให้พีนัททำให้พ่อแม่นั้นต้องเดือดร้อนด้วย ทางที่ดีพีนัทเล่าให้เธอฟังทั้งหมดดีกว่า ว่าเรื่องราวในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ซึ่งพีนัทก็ทำสีหน้าเหมือนไม่อยากจะเล่า หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดไปที่กาย ในขณะที่เขากำลังคุยแชทอยู่กับอาเจ ในวันที่อาเจทักมาชวนเขาไปปาร์ตี้ แต่กายกลับบอกว่าไม่ไปเขาเหนื่อย หลังจากนั้นเขาก็ไม่ตอบอาเจเลย เพราะว่าณตอนนี้เขาอยู่ในห้องสอบสวนกับหมวดออย ซึ่งกายได้มาเล่าทุกอย่างในคืนนั้นให้กับหมวดออยได้ฟัง หมวดออยจึงบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งไปติดต่อกับอาเจ และเธอจะรับรองความปลอดภัยของกายเอง หลังจากนั้นหมวดออยก็ได้เอาความคืบหน้าจากการสอบปากคำพีนัทแล้วก็กายมารายงานสารวัตรและบอกว่าทั้งสองคนนั้นได้เล่าตรงกันว่าในคืนนั้นคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็คือพีนัทกายพาแพงที่นอนสลบอยู่ แล้วก็มีอาเจแล้วก็ควีน ตอนนี้พวกเขาจะต้องสืบว่าอาเจนั้นรู้เรื่องอะไรบ้าง เรื่องราวจึงย้อนไปในคืนนั้น ซึ่งหลังจากที่ควีนสั่งให้ทุกคนนั้นหยุดไม่ต้องทำอะไรพระแพง พีนัทก็เผลอหลับไป ขณะนั้นเองกายกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำ แต่ก็เห็นว่าควีนไปยืนอยู่ตรงระเบียง และเขาก็เข้าไปอาเจในห้องน้ำ ซึ่งอาเจก็เห็นว่ากายนั้นเงียบไป เพราะว่ากายนั้นเผลอหลับไปตรงชักโครก อาเจได้หันกลับมามอง และเห็นว่าพีนัทกับพระแพงก็ยังคงนอนสลบกันอยู่ หลังจากนั้นกายก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็เดินออกมานั่งกับอาเจ จู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูเสียงดัง ซึ่งนั่นก็คือทอยนั่นเอง เมื่อเขานั้นเข้ามาได้ เขาก็โวยวายเสียงดัง และบอกว่าทุกคนนั้นทำอะไรกันอยู่ และเขาก็ถามว่าควีนนั้นไปไหน แต่อาเจก็บอกไปว่าควีนก็อยู่ที่ระเบียงไง ทอยจึงบอกว่าควีนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว แต่ทุกคนก็ทำหน้าเหมือนจะไม่เชื่อ เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน มดออยได้เล่าต่อไปว่าคนที่จะบอกได้ว่าในคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นอีกคนหนึ่งก็คืออาเจนั่นเอง หลังจากนั้นมดออยก็ได้โทรไปหาอาเจ แต่เขาก็ไม่รับสาย เธอจึงส่งข้อความไปหาอาเจว่าเธอนั้นคือหมวดออย และต้องการจะคุยเพิ่มเติมเรื่องคดี ถ้าเกิดว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ให้โทรกลับมาหาเธอ แต่ก็เร็วหน่อย เพราะว่ามีปัญหาอะไรจะได้ช่วยกันได้ทัน เรื่องราวตัดไปที่เกล หลังจากที่เธอนั้นได้ทำการสบายเหตุกับชีวะ เธอก็ตื่นมากลางดึก ในขณะที่ชีวะกำลังหลับอยู่ เธอได้เอาแฟลชไดรฟ์ของเธอเข้ามาเปิดในคอมของชีวะดู ว่าความลับที่ควีนนั้นเก็บเอาไว้ มันคืออะไรกันแน่ เมื่อเธอเปิดดูก็ได้เจอกับคลิปวิดีโอคลิปหนึ่ง เป็นคลิปที่เกลนั่งอยู่บนเตียงของใครบางคน คนที่ถ่ายเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เกลเรียกว่าอาจารย์ ซึ่งอาจารย์ก็ได้ถามเกลไปว่าเกลไม่แต่งตัวไปเรียนเหรอ แต่เกลก็บอกว่าไป และเธอก็บอกอาจารย์ว่าเธอรักอาจารย์นะคะ และเธอก็ดึงมือของอาจารย์เข้ามาจับที่ใบหน้าของตัวเอง และถามอาจารย์ว่าอาจารย์นั้นรักเธอหรือเปล่า อาจารย์จึงบอกว่ารัก ซึ่งเมื่อเกลได้ดูมาถึงตรงนี้ เธอจึงรีบปิดมันและดึงแฟลชไดรฟ์ออก ขณะนั้นเองชีวะก็มายืนอยู่ตรงนี้พอดี ชีวะจึงบอกกับเกลไปว่าเขาได้ลองเปิดความลับในแฟลชไดรฟ์ที่มีชื่อเขาแล้ว แต่เหมือนมันติด password ไม่สามารถจะก๊อปข้อมูลได้ เขาจึงอยากให้เกลสบายใจว่าทอยไม่มีทางจะก๊อปข้อมูลนี้ไปได้หรอก เกลจึงถามกับชีวะไปว่าชีวะนั้นเห็นอะไรบ้าง ชีวะจึงบอกว่าเขาไม่เห็นอะไรเลย และเขาก็ไม่อยากรู้ด้วย ให้เกลนั้นไม่ต้องกังวล อยู่ที่นี่และไม่ต้องกลัว เขาจะดูแลเกลเอง ซึ่งขณะนั้นเองทอยที่ถูกเกลนั้นเล่นงาน ก็ยังไม่มีใครมาช่วยเขา ณ ตอนนี้อาเจกำลังพยายามติดต่อทอย เรื่องที่ต้องการเงินและจะหนี แต่ทอยก็ไม่ได้รับสาย เพราะเขาไม่สามารถลุกมารับได้ อาเจจึงนึกย้อนไป ในตอนที่พระแพงนั้นนัดเขามาคุย พระแพงได้บอกกับอาเจว่าเธอให้โอกาสอาเจเป็นครั้งสุดท้าย ให้อาเจทำสิ่งที่ถูกต้องซะ ก่อนจะไม่มีโอกาส เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ขณะนั้นเอง ไอจีของควีนที่โค้ชกวางนั้นเป็นคนเล่น ก็โพสต์รูปที่พระแพงเคยลงสตอรี่คู่กับอาเจในวันที่นัดกันมาเจอ และโพสต์แคปชั่นว่ายินดีกับเพื่อนรักนะ วันก่อนยังควงผู้ชายคนอื่นอยู่เลย วันนี้มาโพสต์อวดอีกคนซะละ ลาแต้มแลกคอนโดได้อย่างอะเพื่อน ซึ่งพระแพงเธอก็ให้เอเทนได้ดู แล้วก็บอกว่าเธอคิดไว้ไม่มีผิด ว่าคนที่เล่นไอจีของควีนก็คือโค้ชกวางนั่นเอง เอเทนจึงถามไปว่า และป้าแพงนั้นรู้ได้ยังไง พระแพงจึงเล่าให้ฟังว่าก็รูปนั้นเธอลงสตอรี่แล้วก็ตั้งให้กับโค้ชกวางได้เห็นเพียงแค่คนเดียวโค้ชกวางจึงถึงเอามาโพสต์แบบนี้ได้ยังไงล่ะเอเทนจึงถามว่าแล้วทำไมพระแพงถึงสงสัยโค้ชกวางพระแพงจึงบอกว่าก็เธอรู้ว่าโค้ชกวางนั้นชอบเอเทนแต่เอเทนนั้นก็ทำหน้าเหมือนจะไม่เชื่อซึ่งเมื่อโค้ชกวางโพสต์รูปแบบนั้นออกไปก็มีคนเข้ามาต่อว่าและคอมเมนต์ด่ามากมายว่าอย่าเอาไอจีของคนตายมาเล่นแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับของควีนขณะนั้นเองอาเจก็เดินเข้ามาหาโค้ชกวางโค้ชกวางจึงถามไปว่าอาเจไม่ควรมาที่นี่นะเพราะว่าคณะกรรมการยังรอจะสอบอาเจอยู่แต่อาเจก็บอกว่าโค้ชกวางน่ะกลัวจะเสียเอเทนไปขนาดนั้นเลยเหรอแค่มันบอกว่ามันจะลาออกจากชมรมโค้ชกวางถึงกล้าทำแบบนี้กับเขาโค้ชกวางคงอยากได้เอเทนมากสินะแล้วเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่หลังจากที่เอเทนนั้นซ้อมเสร็จโค้ชกวางก็ได้เรียกเอเทนนั้นเข้ามาคุยซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของเอเทนโค้ชกวางจึงได้เอาของขวัญมาให้เอเทนซึ่งนั่นเป็นนาฬิกาที่มีราคาพอสมควรและเธอก็จับมือของเอเทนและบอกว่านี่เป็นรางวัลของคนที่ขยันซ้อมซึ่งทุกคนนั้นก็ล้วนมองมาที่โค้ชกวางโค้ชกวางจะบอกว่าไม่ต้องมามองเลยถ้าเกิดว่าทุกคนขยันทุกคนก็จะได้เหมือนกันนั่นแหละและโค้ชกวางก็ชวนทุกคนจะไปเลี้ยงฉลองให้กับเอเทนแต่อาเจกลับบอกว่าวันนี้เขามีนัดแล้วที่ผับ One Night Stand เขาได้นัดเอเทนไปด้วยเพื่อจะไปเลี้ยงวันเกิดเอเทนโค้ชกวางจึงต่อว่าอาเจว่าจะพาเพื่อนไปเสียใช่ไหมแต่อาเจก็บอกว่าไม่ใช่วันนี้พวกของควีนจะไปที่นั่นเหมือนกันไม่รู้ว่าจะพากันไปต่อที่ไหนหรือเปล่าซึ่งเมื่อโค้ชกวางได้ยินแบบนั้นเธอก็ทำหน้าตาเหมือนไม่พอใจเรื่องราวต่อมาที่กลุ่มของควีนที่วันนี้กำลังจะเตรียมตัวไปเที่ยวผับ One Night Stand กันเกลจะบอกว่าทำไมต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านของเธอด้วยทำไมไม่ไปที่อื่นบ้างพระแพงจึงบอกว่าคอนโดของเธอมันเล็กไม่เหมือนบ้านของเจ้าหญิงเกลยังไงล่ะซึ่งเกลก็บอกว่าทำไมไม่ไปบ้านควีนบ้างทุกคนยังไม่เคยไปกันเลยควีนจึงบอกว่าป้าของเธอไม่ค่อยต้อนรับแขกนะเธอไม่อยากทะเลาะกับป้าหลังจากนั้นโค้ชกวางก็โทรมาต่อว่าควีนว่าควีนจะพาเอเทนไปไหนจะพาเอเทนไปเสียคนใช่ไหมแต่ควีนกลับบอกว่าโค้ชกวางน่ะจ้องจะกินเด็กของตัวเองถึงได้โทรมาโวยวายแบบนี้โค้ชกวางจะบอกว่าไม่มีใครจะทำให้เอเทนได้เหมือนกับเธอเธอสามารถผลักดันเอเทนให้ไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการได้เพราะเธอดูแลเอเทนมาตั้งแต่เด็กแล้วซึ่งควีนก็คุยกับโค้ชกวางด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดีและถ้อยคำที่หยาบคายโดยที่เธอไม่เกรงใจอะไรเลยเธอบอกกับโค้ชกวางว่าโค้ชกวางจะผลักดันเอเทนหรือต้องการดันอะไรกันแน่เธอจึงขู่โค้ชกวางไปว่าวันนี้เธอจะพาเอเทนดื่มหนักให้กลับไม่ได้เลยโค้ชกวางจะบอกว่าดี งั้นเธอจะนัดซ้อมพรุ่งนี้เช้าตรู่เลยรับรองเอเทนไม่ไปต่อกับควีนอย่างแน่นอนซึ่งควีนก็บอกว่าถ้าโค้ชกวางทำแบบนั้นเธอจะเอาความลับของโค้ชกวางเรื่องที่ว่าโค้ชกวางนั้นรับสินบนกับผู้ปกครองไปบอกกับคนอื่นไม่งั้นคนอย่างอาเจไม่สามารถจะมาอยู่ในชมรมนี้ได้หรอกซึ่งโค้ชกวางก็ปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ทำแต่ควีนก็ไม่ได้สนใจและก็วางสายเมื่อควีนกลับขึ้นไปขึ้นรถเพื่อนๆจึงถามว่าไปคุยโทรศัพท์กับใครมาควีนจึงบอกว่าโค้ชกวางน่ะโทรมาห่วงก้างเอเทนแล้วเธอก็ต่อว่าโค้ชกวางให้กับเพื่อนๆได้ฟังแล้วก็ไปถามป้าแพงว่าทำไมป้าแพงไม่ช่วยเธอด่าเลยปกติป้าแพงจะช่วยด่านี่แต่ป้าแพงก็บอกว่าควีนนั้นด่าเยอะไปแล้วเธอไม่ต้องพูดแล้วก็ได้แต่น่าเป็นเพราะว่าพระแพงเธอไม่อยากจะออกความคิดเห็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเอเทนนั่นเองควีนจึงบอกว่าไม่เป็นไรยังไงวันนี้เธอก็จะขอเอเทนเป็นแฟนให้ได้เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันโค้ชกวางได้ถามกับอาเจไปว่าและอาเจมาที่นี่ต้องการอะไรอาเจจะบอกว่าเขาจะต้องหนีเขาไม่สามารถติดต่อทอยได้เขาจะมาขอเงินโค้ชกวาง2 ล้านแต่โค้ชกวางก็บอกว่าบ้าเหรอเธอไม่มีเงินหรอกและถ้าเธอไม่ให้อาเจจะทำอะไรเธออาเจจึงบอกว่าเขาก็จะบอกกับคนอื่นเรื่องที่ว่าโค้ชกวางก็อยู่ในคืนนั้นด้วยในคืนที่ควีนนั้นเสียชีวิตหลังจากนั้นป้าแพงก็ปรากฏตัวขึ้นและบอกว่ามันเป็นแบบนี้เองใช่ไหมโค้ชกวางถึงได้มี IG ของควีนและเธอก็หันไปต่อว่าอาเจ และบอกว่าเธอให้โอกาสอาเจทำสิ่งที่ถูกต้องแต่อาเจกลับมาทำแบบนี้อีกพระแพงเธอจึงจะโทรแจ้งตำรวจและบอกกับหมวดออยไปว่าโค้ชกวางก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยในวันนั้นซึ่งเอเทนก็มาขวางโค้ชกวางเอาไว้ที่เธอพยายามห้ามพระแพงจังหวะนั้นอาเจ จึงหนีไปเอเทนจึงวิ่งตามอาเจไปทั้งสองคนได้ลงไม้ลงมือกันนิดหน่อยแต่สุดท้ายแล้วอาเจก็หนีไปได้หมวดออยได้บอกกับป้าแพงไปว่าเดี๋ยวเธอจะเรียกโค้ชกวางมาสอบปากคำส่วนเรื่องที่อาเจได้หนีไปไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเธอจะตามตัวอาเจมาให้ได้ซึ่งโค้ชกวางก็ได้บอกกับป้าแพงไปว่าถ้าสงสัยว่าเธอเป็นคนที่ทำร้ายควีนเธอบอกเลยว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำนะแต่ป้าแพงก็บอกว่าให้โค้ชไปพูดกับตำรวจเธอหลังจากนั้นเอเทนก็มาส่งป้าแพงที่ใต้คอนโดแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องห่วงแล้วเนาะเพราะว่า IG ของควีนคงไม่โพสอะไรเพื่อโจมตีป้าแพงอีกแล้วพระแพงจึงบอกว่าไม่รู้ว่าควีนจะรู้สึกแบบไหนที่มีคนมาทำแบบนี้กับเธอเอเทนจึงบอกว่าควีนคงไม่สบายใจที่แม้ว่าเธอจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ก็ยังมีคนมาทำแบบนี้กับเธออีกแต่ป้าแพงก็คิดว่าควีนอาจจะชอบก็ได้เพราะควีนเคยบอกว่าเธอไม่ต้องการให้ทุกคนนั้นลืมเธอและเธอก็บอกลาเอเทนและบอกว่าวันนี้เธออยากอยู่คนเดียวขณะที่เอเทนกำลังจะเดินไป แต่ป้าแพงก็เรียกเอเทนเอาไว้ เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา ขณะที่เกลนั้นยังนอนหลับอยู่ ชีวะเขาก็มองเกลแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุข ซึ่งขณะนั้นเองเกล เธอกำลังฝันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้น ในตอนที่เกล เธอนั้นนั่งรถแท็กซี่มาหาควีน ควีนได้ส่งข้อความมาหาเกลว่า เกล ฉันไม่รู้ว่าฉันจะได้อยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันมีของอยากจะคืนให้กับแกนะ มันคือความลับของแกนั่นแหละ และมันก็มีของทอยด้วยนะ ถ้าแกจะเปิดดูด้วยก็ได้ มันอาจจะเป็นประโยชน์กับแก ซึ่งขณะนั้นเองควีน เธอก็ยืนดื่มอยู่ตรงขอบระเบียง เกลจึงตอบกับควีนไปว่า แกหมายความว่ายังไง ความลับคืออะไร แต่ยังไม่ทันได้ส่ง แบตมือถือของเธอก็ดับไปก่อน เธอจึงขอชาร์จในรถแท็กซี่ หลังจากนั้นแท็กซี่ก็พาเธอมาถึงโรงแรมนั่น และเธอก็ขึ้นไปตรงห้องที่ควีนนั้นได้บอกเอาไว้ เมื่อเธอนั้นเคาะประตู ก็มีใครบางคนมาเปิดประตูให้ และเกลก็สะดุ้งตื่น ชีวาจึงมาถามเกลว่าเกลนั้นเป็นอะไร เกลจึงบอกว่าเธอนั้นฝันร้าย ชีวาจึงบอกกับเกลไปว่า เธอหลับไปเป็น10ชั่วโมงเลยนะ เกลจึงบอกกับชีวาว่าทอยได้ตามมาหาเธอที่นี่บ้างหรือเปล่า เธอกลัวว่าชีวาจะเดือดร้อน แต่ชีวาก็บอกไปว่าไม่ต้องห่วง ทอยไม่ได้ติดต่อมา และเขาก็กำลังจะเข้าไปหอมหน้าผากของเกล แต่เกลกลับชักหัวของเธอหนี หลังจากนั้นทอยก็โทรไปหาป้าแพง และถามว่าเกลนั้นอยู่ไหน แต่ป้าแพงบอกว่าไม่รู้ และไม่ได้อยู่กับเธอด้วย ทอยจึงถามว่าเกลไปอยู่กับไอชีวะใช่ไหม ป้าแพงจึงบอกว่าถ้าอยู่แล้วทอยจะทำอะไรได้ ซึ่งทอยก็โกรธมากที่ได้ยินแบบนั้น เอเทนที่ได้ยินเสียงป้าแพงนั้นโวยวาย เขาจึงถามว่าเป็นอะไร ป้าแพงจึงบอกว่าก็ทอยนะสิ โทรมาหาเกลแต่เช้าเลย เอเทนจึงบอกว่าเกลน่ะอยู่กับชีวาสแล้ว คงไม่มีอะไรมั้ง ซึ่งป้าแพงก็บอกว่าขอให้มันเป็นแบบนั้นเหมือนกัน หลังจากนั้นเกลก็มานั่งคุยกับชีวาสเรื่องที่ว่าเธอนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ชีวาจึงถามไปว่าเกลไม่สบายใจเรื่องที่เราทั้งสองคนนั้นสบายเหตุกันใช่ไหม เกลจึงบอกว่าเธอไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับใคร แบบไม่ได้คิดอะไรมาก่อน ซึ่งคำพูดของเกลก็ทำให้ชีวานั้นถึงกับหน้าถอดสีไปเลย เกลจึงถามว่าชีวาไม่โอเคเหรอ เพราะว่าท่าทางของชีวามันบ่งบอกแบบนั้น แต่ชีวายังไม่ทันได้ตอบ โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น คนที่โทรเข้ามานั่นก็คือทอย แต่เขาไม่รับสาย แล้วก็บอกกับเกลไปว่า ช่วงนี้เกลไม่ต้องออกไปไหน อยู่แต่ที่นี่ แต่เกลก็บอกว่าเธอมีถ่ายซีรีส์อีก2อาทิตย์ และเธอก็ไม่อยากขาดเรียนด้วย ชีวะจึงบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจ้างบริการให้กับเกล และเขาจะไปกดดันทางตำรวจให้เอาทอยเข้าคุกให้ได้ หลังจากนั้นชีวะก็ได้นัดเจอกับทอย เพื่อที่เขาต้องการจะมาเตือนทอยว่าให้ทอยนั้นอย่ามายุ่งกับเกลอีก เพราะว่าตอนนี้ตำรวจกำลังหาหลักฐานมาจับทอยแล้ว ทางที่ดีทอยควรไปมอบตัว หรือว่าหนีไปต่างประเทศดีกว่า ทอยจึงบอกว่าหนีหนีแน่เพราะเขาจะไม่ยอมติดคุกแต่ว่าเขาจะพาเกลไปด้วยชีวะจึงถามไปว่าเกลคงไม่ไปกับทอยหรอกแต่ทอยก็บอกว่าแต่ถ้าเขาเล่าความลับของเกลให้กับชีวะได้ฟังชีวะนั่นแหละจะเป็นคนส่งเกลกลับคืนมาให้เขาเองเรื่องราวตัดกลับมาที่เกลเธอกำลังนั่งดูข่าวที่นักข่าวกำลังรายงานว่าตอนนี้ทางตำรวจกำลังจะจัดแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องคดีของควีนในวันพรุ่งนี้และเขาก็ได้คุยกับแขกรับเชิญที่มาในรายการซึ่งผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าพัทอดีตเขาเคยเป็นอาจารย์มาก่อนแต่ตอนนี้มาลงเล่นการเมืองซึ่งนักข่าวก็ได้แซวพัทไปว่าพัทนั้นเป็นนักการเมืองหรือเป็นเน็ตไอดอลกันแน่เพราะมีแฟนคลับมากมายพัทจึงบอกว่าเขาเป็นนักการเมืองที่มีฐานแฟนคลับเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งเขานั้นคิดว่าคนสมัยนี้ก็ชอบเรื่องการเมืองเหมือนกัน ซึ่งเมื่อเกล ได้เห็นข่าวนี้สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปและเธอก็กดปิดทีวีหลังจากนั้นเธอก็เอาแฟลชไดรฟ์ไปโยนทิ้งในชักโครกและเธอก็มานั่งสูบบุหรี่ในห้องน้ำแล้วก็นึกย้อนไปในตอนที่ควีนนั้นมานอนกับเธอซึ่งควีนก็บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเกล เธอจะไม่บอกใครและเธอจะเป็นคนช่วยเกลเองเกลนั้นขอให้ควีนห้ามบอกใครเด็ดขาดแม้กระทั่งป้าแพงก็ห้ามบอกควีนจะบอกว่าเธอไม่บอกใครหรอกถ้าเธอบอกไปเธอก็ไม่ได้อะไรเกลจึงขอให้ควีนนั้นสัญญาว่าจะไม่ทรยศเธอควีนจึงสัญญาและบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอทรยศเกลให้เกลนั้นฆ่าเธอได้เลยซึ่งเกล ก็นึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นที่ควีนนั้นบอกว่าจะไม่หักหลังเธออยู่และเรื่องราว One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตใน EP ที่ 11 ก็ได้จบลงซึ่งใน EP นี้นะครับผมแม้ว่าความลับของเกลเนี่ยไม่ได้บอกว่าผู้ชายที่อยู่หลังกล้องนั้นเป็นใครแต่เรานั้นดูก็รู้นะครับว่าผู้ชายคนนั้นก็คืออาจารย์พัฒนั่นเองส่วนในวันนั้นที่เกลเนี่ยไปที่โรงแรมนั้นใครเป็นคนเปิดประตูให้กับเธอกันแน่นี่น่าจะเป็น keyword สำคัญอาจจะบ่งบอกได้ว่าควีนเสียชีวิตยังไงใครเป็